ใหญ่ไหมครับพี่
เดี๋ยวไปคุยกับน้องไหม พี่กำลังขับรถอยู่เลยเอ๊ะทำไมกูไปดูนะ
ก็มาถึงนะครับ
พี่ชายพาชายชะกันมาสี่
สำนักงานสิ่งแวดล้อมนะฮะทีมงานบ้านเซอร์เลิฟ4ก็ มาถึงที่แล้วนะครับ
รอเขาตรวจสอบอีกทีนะฮะ
โอเค
ให้เห็นตัวนะโซ่ใช่ไหม
ว่า
พอดีพี่ก็ถามว่าตัวเล็กไหมตัวใหญ่ไหมเราอธิบายพี่เขาฟังดู ตอนนี้
ได้ถ่ายรูปไปไหมครับ
ไม่ถ่ายไม่ทันดิ
อ๋อครับผม
ถ่ายไม่ทัน
อยู่ตรงไหน
ขออนุญาตนะครับ
ในห้องเนี้ย
แต่มัน
เออแต่เราพูดถึงกัน
ห้องไหนพี่นำไปเลย โห
ฮะ ห้องแลบ
ตัวสีดำค่อนข้างใหญ่ใช่ไหมครับ สีดำค่อนข้างใหญ่นะ
ตู้นี้เปิดได้ไหม ไม่เข้าไปหรอกมั้ง
ไม่เข้าไป
ไอ้นี่ตู้ร้อน
คือ
เข้ามาก็
เลื้อยเข้ามาในนี้ใช่ไหมครับ
อาจจะเข้า
เราจะเข้ายังไง
ข้างหลังมันก็มีที่ออกด้วยอ่ะ เราจะไม่รู้มันออก
ไม่น่าออกไม่น่าออก ซุก
ซุก
น่าจะซุก
ใต้เตียง
แต่มันมีตู้ไงที่มันแบบมีช่องว่าง
ใช่ใช่มีช่องว่างหลัง
แต่มันหนัก
นี่ก็ทางทีมงานก็ทำการตรวจสอบนะครับขออนุญาตเขาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วข้างหลังเขาทำอะไรกัน ขังตัวเองไว้ในตู้
ใช่
ขังตัวเองไว้ในห้องเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ไอ้แก๊งเนี้ยอันตรายแก๊งเนี้ยอันตราย
อ๋อ
น้องมาจากค่ายไหนค่ายนี่
ข้าบรมไตครับ ร้อยโลไกลสี่ครับ ได้ปะจาน
ค่ายหัว
เอาไม้เข้าไม่ได้
มาแล้วมาแล้ว มันตัวใหญ่มากมันตัวใหญ่มาก มันตัวใหญ่มาก
ก็ทำการเยี่ยมที่เรียบร้อยนะครับ จับหางจับหางจับหาง จับหางโอเคทำการลูดทำการลูด คอยพี่ออกไปก่อน เขาทำอะไรกันข้างหลังโอเคเอาจับ
มันเรียนมันงูสิงป่ะ
งูสิงครับงูสิงจับได้ จับเลย ฮะ ขอโอเคคอย ลูดเลยก็ได้น้อยลูดเลยลูดเลยลูดขาเลยลูดขาเลย ลูดขาเข้ามาเลย
ดีว่ะ
เคลียร์ ครับเรียบร้อย เป็นงูสิงหางลาย
จะกิน
กลิ่นเอื้อบดิเต็มขาแล้วเนี่ย
แรงมาก
ในค่าย
เขาเขียนเสื้อด้วย
เป็นอาจารย์
หมอปลาแล้วครับ
เป็นหมอปลาเหรอโอเค